ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อดินแม่นิด Channel นะครับ พบกันตอนแลงๆพี่น้องนะครับ เย็นๆบรรยากาศดีๆนะครับ มาทักทายกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่พ่อดินนะครับบ่ได้ ทำคลิปมาหลายสัปดาห์นะครับ พี่น้องนะครับ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านะครับ มามื้อนี้ก็จะมาพามาเบิ่งบรรยากาศการทำกับข้าว การทำอาหารพี่น้องนะครับ กับลูกชายนะครับ กำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่นะพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อดินสิมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ สู่พี่น้องนะครับ เบิ่งว่า เฮ็ดเมนูหยังนะครับ วันนี้พ่อดินได้ไก่มานะครับ พี่น้อง ได้ไก่ครับ จัดเมนูไก่ ว่าสิคั่วนะครับ คั่วไก่แซ่บๆนะครับ พี่น้องนะครับ กำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ไก่ วัตถุดิบของเรานะครับ วันนี้ได้ผู้ช่วยนะครับ วันนี้เราได้ผู้ช่วยมา นี่แหละครับ เอาบรรยากาศ ห้องครัวเล็กๆนะครับ ห้องเช่าเล็กๆนี่แหละครับ พี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากมาต้อนพี่น้อง เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ พี่น้อง สำหรับการติดตามการรับชม นะครับ ส่งพลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มีให้กับช่องพ่อดินแม่นิด Channel นะครับ มามื้อนี้พี่น้อง พ่อดินสิเฮ็ดกับข้าว ให้เบิ่งนะครับ ว่าสิแซ่บ หน้าตาสิแซ่บบ่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้ นะครับ กรุ๊ปกรุ๊ปนะ ผู้ช่วย เพิ่นเตรียมเสบียงนะครับ หั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลงมือทำกันนะครับ เมนูง่ายๆ อีสาน สไตล์อีสานบ้านเฮานะพี่น้อง อาหารอีสาน <coughs> โอ้ย ว่าผิดว่าถูก อาหารอีสานบ้านเรานะครับ แซ่บนะครับ ง่ายๆ ทำได้หลากหลายเมนูนะครับ ก็บ่ได้กินมาโดนแล้วครับ คั่วไก่ ไก่คั่วนะครับ มันเป็นสูตรของใครสูตรของมันนะครับ มื้อนี้นะครับ วันนี้พ่อดินสูตรของพ่อดินนะครับ สิเป็นแนวใด สิคือกันกับสูตรพี่น้องเฮ็ดบ่นะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้น ไปรอเบิ่งนำกันนะพี่น้องนะครับ รอสัก กำลังขมักเขม้นในการหั่นอยู่ ครับ เดี๋ยวพ่อดินพาชมบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ดูท้องฟ้านะครับ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง ดูแสง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ แสงแดด นะครับ พาให้เรามีความสุขนะครับพี่น้อง โอ้ นะครับ อากาศ ส่วนเครื่องของเราก็จะเป็น ต้นหอมนะครับ ผักชี แล้วก็ผักอีตู่บ้านเฮาครับพี่น้อง ก็จะเป็นพริก แล้วก็จะเป็นนะครับ ข่าตะไคร้ หั่นไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอตำ นะครับ เป็นบรรยากาศ ห้องครัวนะครับ เล็กๆของพ่อดินนะครับ แต่บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ห้องแคบๆ มาครับพี่น้อง ตำเครื่องครับ ตำเครื่อง ตำหลังบ้านเลย เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆนะครับ ตำเครื่อง ตำเครื่องนะครับ โชว์กันเลยครับ โชว์กันเลย ตำด้านในมันร้อนนะครับพี่น้อง ตำข้างนอกบ้านแจ๋วเลย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลงมือกันเลย เตรียมกระทะแล้วครับพี่น้อง เตรียมกระทะแล้วครับ ใช้กระทะวันนี้แกงคั่ว <coughs> เดี๋ยวเตรียมกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นน้ำมันร้อนนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับพี่น้อง ใส่เครื่องไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ครับ ผัดก่อนครับ ผัดก่อน เคี่ยวให้เขาหอม หลังจากนั้นเราจะใส่ปลาร้านะครับ เข้าไป เพิ่มความหอม ไหม้แล้วนะครับ ไหม้แล้ว จากนั้นนะครับ ไก่ที่เราสับไว้ครับ ลงไปเลย โอ้ เยอะจังเลยไก่ จากนั้นเราก็คั่วครับ คั่ว โอ้ยกลิ่นแรงครับ กลิ่นแห้งครับพี่น้อง แล้วคั่วไปสักพักพี่น้อง คั่วให้เขาได้ที่ ให้เนื้อเขา สุกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปคั่วกันต่อนะครับ คั่วกันต่อครับ โอ้ย โอ้ย กำลังได้ที่ครับกำลังได้ที่ <coughs> โอ้ย กลิ่นแรงครับกลิ่นแรงกลิ่นฉุนมากเลย เราปล่อยให้เขาเดือด ให้เขาเดือดให้เขาสุกไปเลยนะครับ สูตรใครก็สูตรใครนะครับ สูตรพ่อดิน ง่ายๆครับได้เวลา <coughs> คนอีกแล้วครับ เวลาคนอีกแล้ว มันกับรวนนะครับ ให้เขาสุกไปเลย ครับพี่น้อง คั่วเข้าไปก่อนนะครับปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ ให้เขาสุกไปเลย ก็ใส่น้ำปลานะครับ ใส่ผงนัว
ตัวนี้มันบ่ จักหน่อย มาผักใส่จักหน่อย
ใส่ ซอสหอยไปด้วยครับนิดนึง เพิ่มความหอม คนครับคนคน คั่วต่อครับคั่วต่อนะครับคนเข้าไปลูก นี่ทำกับลูกชายนะครับกำลังฝึกกำลังฝึก นะครับกำลังฝึกนะครับ กำลังฝึกให้ทำกับข้าวนะครับ เป็นนะครับพี่น้องเดือดแล้วซิเบิงลูกซิเบิง นัวไป ใส่น้ำอีกบ่น่ะ ซิมเบิง ถ้าน้ำหน่อยก็ หึ
นี่ล่ะ
ใส่น้ำอีกบ่คือบ่ใส่
ต้อง
อ่ะบ่ต้องแล้วผักใส่เลยบาดนี้ สุดท้ายครับสุดท้ายเราต้องใส่ผักนะครับ ใส่ไปเลยใส่ไปหมดไปเลย ผักชี ต้นหอมนะครับ ผักอีตู่นะครับบ้านเฮา ใบแมงลักนะครับ สไตล์พ่อดินครับ แกงคั่วไก่ ตามนั้นละลูกตามนั้นละ คนเลยทีนี้ ระวัง ระวังหม้อมันจะปิ้นจับ ก้านหม้อไว้ดีๆ โอ้น่ากินบ่พี่น้อง พอแต่ใส่ผักเข้าไปนี่ ว้ายเพิ่มสีสัน น่ากินน่าอร่อยเลยครับ แซ่บๆแซ่บๆ เป็นว่าจบแล้วนะครับการทำกับข้าววันนี้นะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยครับ เป็นไงโอเคบ่แซ่บบ่ ใส่บอกว่าแซ่บว่าซั่น พอใส่น้ำอีกบ่ยังล่ะ ใส่บ่ บ่ใส่
น้ำจังเลย
เออนั่นล่ะ
น้ำเลย
นั่นล่ะน้ำในขวดนั่นล่ะ ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลากินข้าวแล้วครับ คั่วไก่ไก่คั่ว นะครับเมนู อร่อยอร่อย แม่บ้านมาแล้วนะครับสวัสดีกล้องด้วยครับ
สวัสดีจ้า
แม่บ้านเลิกงานมาแล้วครับวันนี้คุณแม่บ้าน เป็นไงครับคุณแม่บ้าน
น่ากินมากเลยจ้า
น่ากินน่าอร่อยเลยนะครับ
อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรคะพ่อบ้าน
คั่วไก่ครับแกงคั่วไก่นะครับ นะครับพี่น้องหลังจากที่พ่อดินกับลูกชายเฮ็ดเวทานะครับคุณแม่บ้านกลับมาแล้วนะครับไปครับ วันนี้พี่น้องกินข้าวนำกันครับ แซ่บๆแซ่บๆ
มาจ้า กินนำกันนะจ้า
แซ่บๆแซ่บๆครับเป็นไงครับพี่น้อง
แซ่บๆจ้าแซ่บๆ
หลังจากที่พ่อดินนะครับได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับวันนี้ทำเมนูคั่วไก่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เป็นไงพี่น้อง คือบ่เป็นตาแซ่บบ่นะครับคอมเมนต์ มาได้เลยนะครับเด้อนะครับคอมเมนต์มาบอกพ่อดินเนี่ยนะครับ คอมเมนต์มาให้กำลังใจพ่อดินด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่านะครับพี่น้องนานๆทีจะมีคลิปกับเขานะครับ มือใหม่หัดครับมือใหม่หัดทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องไม่ว่าจะเป็นการพูดจานะครับพี่น้อง ยังเขินๆนะครับมุมกล้องก็ยังบ่ได้นะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายครับสำหรับการติดตามการรับชมในมื้อนี้นะครับพี่น้องในคลิปนี้ในสัปดาห์นี้นะครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายคลิปก็ขอให้ โอ้ย นะครับสุดท้ายท้ายคลิปก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งลำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีมีสุขทุกท่านครับสวัสดีมีความสุขครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องบ๊ายบาย